สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มาพบกันใหม่กับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้นะคะ ท่านนี้เป็นเพศชายนะคะ เป็น เอฟ ซี ของป้าเต้ใน YouTube นี่แหละ ได้เขียนเข้ามาบอกว่าช่วยดูดวงให้หน่อย เพราะว่าตอนนี้ถือได้ว่ากำลังประสบภาวะเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินนะคะ ผู้เป็นเพศชายนะคะ เกิดวันศุกร์ที่สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เวลาเกิดก็คือ สิบโมงสามสิบห้า นาที ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีมะเมีย อายุย่าง สามสิบสี่ ปีนะคะ เมื่อผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้วเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิก ทำให้มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวอังคารเป็นดาวพระศรีไปอยู่ที่ปัตตนิ ปกติถ้าดาวพระศรีเป็นเจ้าเรือนรักนะคะ ถือว่าเป็นผู้ที่มีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ดี เราตามไปดูดาวอังคารกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำนาย ปรากฏว่าดาวอังคารดวงนี้ได้ตำแหน่งในนวางได้มาตรฐานเป็นนิดนิดนี่แปลว่าอ่อนนะคะ ดังนั้นเมื่อดาวอังคารไปอยู่ที่เรือนปัตตนิเจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานหรือมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ที่เป็นของคนอื่น คำว่าคู่ของคนอื่นนี้ก็คือจะต้องแต่งงานกับคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือมีปัญหาเรื่องรักๆใคร่ๆอยู่เป็นประจำ เช่นไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือไปชอบไปพอกับคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วอย่างนี้เป็นต้น ก็คือ ถ้า เอ่อไม่ใช่เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็คือ ก็หมายความว่าเจ้าชะตาอาจจะเป็นคนที่แต่งงานยากหรือมีคู่ยากอย่างนี้ก็ได้นะคะ เมื่อดาวอังคารได้มาตรฐานนิดอย่างนี้จึงถือได้ว่าเจ้าชะตาก็จะมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนสุขภาพไม่ค่อยดีเลือดลมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถือได้ว่าเรื่องเลือดลมของเจ้าชะตานั้น มีส่วนมีปัญหาต่อร่างกาย พอเราไปดูดาวอายุนะคะ เป็นคนที่เกิดวันศุกร์มีดาวอาทิตย์เป็นดาวอายุ เมื่อดาวอายุไปอยู่ที่เรือนลาภะในราศีจักรได้ตำแหน่งกลางๆแต่ในนวางได้ตำแหน่งเกษตรจึงถือได้ว่าเจ้าชะตาถึงแม้จะมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดี แต่ก็ถือว่าเป็นผู้มีอายุยืน เมื่อเลขหนึ่งหรือเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ที่ลาภะ จึงอ่านได้ว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ทำงานทำธุรกิจอะไร มักจะมีผลประโยชน์ผลกำไร หรือถือได้ว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่หากำไรได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ ถ้าหมายถึงคุณพ่อก็ให้อ่านว่าเจ้าชะตาจะมีคุณพ่อที่คอยสนับสนุนส่งเสริม ให้เจ้าชะตามีผลประโยชน์มีกำไรหรือเรียกได้ว่ามีโชคมีลาภหรือเอ่อมี มรดกนะคะ มาจากคุณพ่อนั่นเอง พอเราไปดูเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสในราศีจักรได้ตำแหน่งอุดนะคะ ส่วนในนวางดาวพฤหัสดวงนี้ไปเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีธนู เพราะฉะนั้นถือได้ว่าดาวพฤหัสดวงนี้ส่งเสริมให้เจ้าชะตาประสบผลกับคำว่ามีโอกาสที่จะมีความร่ำรวย มีโอกาสที่จะฐานะการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ พอเจ้าชะตาบอกว่ามีหนี้มีสินให้เราไปดูที่เจ้าเรือนกระดุมพระ ปรากฏว่าถ้าใครมีดาวมฤตยูไปอยู่ที่เรือนการเงินนะคะ หรือเรือนกระดุมพระนี้ มฤตยูหมายถึงความอาเพศ ดังนั้นถ้าเจ้าชะตาลงทุนทำธุรกิจอะไร ให้ทำอย่างช้าๆ ไม่ใช่มีเงินอยู่ล้านสองล้านสิบล้านก็ลงทุนไปเลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ให้คุณดูทิศทางก็แปลว่าค่อยๆลงทุนไป ถ้าเกิดว่าเกิดประโยชน์เปิดกำไรก็ค่อยๆเพิ่มอีกอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าการที่ดาวเสาร์มาอยู่การเงินอ่านได้ว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ถือว่ามีเรื่องเลือดเลือดร้อนก็คือความใจร้อนอยู่เหมือนกันถ้าเจ้าชะตาให้ใครกู้ยืมเงินไปหรือถ้ามีใครมากู้มายืมเงินไปเมื่อไหร่มีโอกาสที่จะไม่ค่อยได้คืนสูงมากนะคะ ถือว่าเป็นคนที่ใจดี เป็นคนตาหนีถี่เหนียวก็จริง แต่ถึงเวลาที่ขี้สงสารแล้วก็ให้ไปเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คนที่มีดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนการเงินจึงถือได้ว่าถ้าอยากจะให้ก็ให้ไปเลย แต่อย่าให้กู้ให้ยืมเด็ดขาดจะไม่ค่อยได้คืน ดาวเสาร์แปลว่าความเชื่องช้าด้วยนะคะ ความลำบากด้วย ดังนั้นการดำเนินธุรกิจการลงทุนธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณค่อยๆลงทุนไปนะคะ เมื่อมีประโยชน์มีกำไรหรือได้ผลกำไรแล้วคุณถึงลงทุนเพิ่มขึ้นไปทีละนิดทีละนิด เขาเรียกว่าคุณต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนนั่นเอง ธุรกิจธุรการอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคำว่าการเกษตรหรือพวกอสังหา เพราะว่าดาวเสาร์ในนวางได้ตำแหน่งอุดจึงถือได้ว่าในอนาคตคุณจะต้องมีคำว่าประเดี๋ยวมีประเดี๋ยวหมดเกิดขึ้นในดวง หรือเรียกว่าคุณต้องเคยร่ำรวยแล้วก็เคย เอ่ออยู่ในคำว่าขาดทุนมาแล้ว เพราะฉะนั้นดวงนี้ถือว่าอนาคตคุณจะมีทรัพย์สินมีเงินทอง เมื่อคุณมีมีเงินมีทองมาแล้วคุณอย่าเก็บในรูปแบบของเงินสดนะคะ ให้เก็บในรูปแบบของพวกอสังหานะคะ มันจะได้ไม่จ่ายออกไปง่ายหรือเกี่ยวกับเรื่องของเอาไปเก็บไว้ในกองทุนระยะยาวหรือเรื่องของเอ่อซื้อหุ้นระยะยาวหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกประกันชีวิตหรือเงินเก็บแบบเงินสะสมพันธบัตรรัฐบาลอะไรอย่างนี้จะสามารถทำให้คุณเก็บเงินได้อยู่นั่นเองนะคะ แต่ ต้องบอกว่าถ้าลงทุนอะไรให้ใจเย็นๆ ให้ค่อยๆทำ คุณอย่าใจร้อน มีสิทธิ์ที่จะหมดตัวได้ง่าย เพราะว่าอิทธิพลของดาวอาเพศก็คือดาวมฤตยูนี่เองนะคะ ถ้าดาวมฤตยูไปอยู่ในเรือนการเงินใคร ถ้าลงทุนเมื่อไหร่ ต้องเจอกับคำว่า อาเพศเกิดขึ้นก็คือเรื่องถึงขนาดล้มละลาย หรือคำว่าหมดตัวเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่พอมีดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ที่เป็นดาวขนาดใหญ่มาอยู่ คุณก็จะได้ผู้ใหญ่หรือได้พี่น้องที่เป็นผู้ใหญ่หรือครอบครัวมาช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้คุณกลับฟื้นขึ้นมา เมื่อไหร่ที่คุณฟื้นขึ้นมา ขอให้คุณจำไว้ว่าถ้าคุณลงทุนอีกค่อยๆทำนะคะมีโอกาสร่ำรวยอย่างแน่นอน ดวงของคุณนี้นะคะ เป็นดวงของคนที่ร่ำรวย ขอแต่ก็ขอให้ระมัดระวังนั่นเอง ไปดูที่สหัชชะเอาไว้ดูเรื่องของคนที่คุณติดต่อด้วยนะคะ ดาวราหูเป็นดาวกาลกินีตามทักษาวันเกิด เมื่อมาอยู่เรือนสหัชชะก็อ่านได้ว่าการติดต่อธุรกิจการงานมีสิทธิ์ที่จะถูกหลอกถูกโกง เพราะว่าดาวราหูนี่เอาไว้ดูประเภทว่า ความเฉลียวฉลาดไหวพริบทันคน เมื่อดาวราหูเป็นดาวกาลกินีความเฉลียวฉลาดความทันคนจึงถือว่าหมดไปหรือมีเกณฑ์ที่จะโดนพวกคดีความต่างๆ เพราะว่าดาวราหูกับดาวพฤหัสเขาเล็งกันอยู่นะคะ มีสิทธิ์ที่จะถูกฟ้องถูกร้องถูกคดีความ ยกเว้นแต่ว่าคุณไปอยู่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประมูลงานต่างๆ จึงจะถือว่าถูกโฉลกถูกดวงแต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ ดาวราหูเมื่อไปอยู่ที่สหัชชะก็เลยกลายเป็นว่าคุณถ้าค้ำประกันใครนะคะ ถือว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ชดใช้หนี้สินแทนเขาหรือไปชดใช้หรือไปขึ้นโรงขึ้นศาลแทนเขาอย่างนี้เป็นต้น เจ้าเรือนสหัชชะคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวอุตสาหะนะคะ แปลว่าความเพียรความพยายามของคุณนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อธุรกิจการงาน ส่วนหนึ่งก็ถือว่าคุณมีมิตรสหายที่ดี แต่ก็มีบางส่วนทำให้คุณเดือดร้อนดังนั้น คุณขอให้คบคนในลักษณะที่เป็น ดาวพฤหัสคือคือคนสุภาพอ่อนโยนคนสุขุมความใจเย็น ถ้าออกในลักษณะแบบนักเลงแบบนักการเมืองท้องถิ่น แบบพวกที่เป็นตำรวจทหารอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีส่วนทำให้คุณประสบภาวะล้มเหลวได้นะคะ เจ้าเรือนพันธุก็คือดาวราหูเมื่อเขาเป็นกาลกินี คุณกับพี่น้องก็เลยมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะได้ง่ายผิดใจกันได้ง่าย หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ทะเลาะกับญาติพี่น้องหรือไม่ค่อยปองดองสามัคคีกัน นะคะ ไปดูที่เจ้าเรือนปุตตะคือดาวพฤหัสดาวพฤหัสเขาเป็นดาวมนตรี เดิมดาวพฤหัสดวงนี้ไปอยู่ที่สุภะปุตตะแปลว่าชื่อเสียงแปลว่าลูกเต้า เมื่อลูกของเจ้าชะตาไปอยู่สุภะก็แปลว่าเจ้าชะตามีลูกที่เป็นผู้มีวาสนาดีเป็นอภิชาติบุตร ลูกจะส่งเสริมให้เจ้าชะตามีความเจริญรุ่งเรืองดี ถือได้ว่าดวงชะตานี้เป็นดวงที่มีลูกที่ดี ลูกได้เลี้ยงดูเจ้าชะตาอย่างแน่นอน การที่ดาวจันทร์อยู่คู่กับดาวพฤหัสตำราโบราณว่าพฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียไม่ต้องเสียขันหมากมั่น ก็ให้อ่านได้ว่าเจ้าชะตาจะมีคนที่คอยอุปถัมภ์มีนารีอุปถัมภ์แต่เรื่องของการได้แต่งงานแต่งการนั้นก็คงจะไม่ได้เป็นข้อที่ว่าจะต้องแน่นอนเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่ามีคู่เมื่อไหร่เจ้าชะตามีโอกาสที่จะเอ่อพาเขาหนีไปก่อนแล้วค่อยจัดงานแต่งงานภายหลังอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือในเรื่องของการเรียนการศึกษามีเกณฑ์ที่เจ้าชะตาจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากญาติผู้ใหญ่ หรือมีเกณฑ์ว่าเจ้าชะตามักจะเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการศาสนา เช่นไป ไปทำบุญ ไปบวช หรือว่าด้วยเรื่องของไปอุปถัมภ์เป็นโยมอุปถากอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าเจ้าชะตาก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในเรื่องของศาสนาอย่างน้อยๆเจ้าชะตาต้องเคยได้บวชอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เจ้าเรือนปัตตานีก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งนิด นิดนี่แปลว่าอ่อนนะคะ ในนวางดาวศุกร์ดวงนี้ได้ตำแหน่งจุลจักร เจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้คู่ครองมีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง แต่ก็ถือได้ว่าเมื่อแต่งงานแต่งการไปแล้วจะช่วยกันสร้างฐานะจนเกิดคำว่ากำไรผลประโยชน์ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนที่ถือได้ว่ามี ฐานะการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีบ้างนะคะ แต่ไม่ได้ว่าร่ำรวย แต่ก็ถือว่าพอที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเจ้าชะตาได้ดีนั่นเองนะคะ ไปดูที่เจ้าเรือนมรณะก็คือดาวพุธเมื่อมรณะไปอยู่ลาภะแปลว่าผลประกอบการหรือเกิดการขาดทุนหรือมีเกณฑ์ที่เจ้าชะตาจะได้จับจ่ายใช้สอยสิ้นเปลืองง่ายๆหรือมีเกณฑ์ที่จะได้นำเงินสะสมเงิน ที่เก็บไว้ระยะยาวออกมาใช้หรือมีเกณฑ์ที่เจ้าชะตาจะได้รับทรัพย์ได้มรดกมาจาก ญาติวงเผ่าของเจ้าชะตา เจ้าเรือนสุภะเมื่อมีดาวจันทร์กับดาวพฤหัสไปอยู่ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตรในราศีจักรส่วนในนวางถือว่าได้ตำแหน่งกลางๆก็ถือว่าดาวจันทร์ดวงนี้ส่งเสริมดวงไม่เกิดผลเสียเพราะว่าพฤหัสกับจันทร์ถือว่าเป็นดาวที่สุภเคราะห์ด้วยกันทั้งคู่จึงถือได้ว่าเจ้าชะตานั้นจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมหรือทำให้เจ้าชะตาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือมีญาติผู้ใหญ่หรือมีเรื่องที่ คนคอยอุปถัมภ์ส่งเสริมหรือมีญาติผู้ใหญ่ในบ้านเช่นคุณแม่คอยค้ำชูเจ้าชะตาส่งเสริมเจ้าชะตาหรือช่วยเหลือเจ้าชะตาได้เมื่อถึงคราวเจ้าชะตาตกต่ำ เจ้าเรือนกัมมะก็คือเลขหนึ่งเมื่อเลขหนึ่งไปอยู่ที่ลาภะอ่านได้ว่าเจ้าชะตาทำธุรกิจการงานใดๆมักจะมีผลประโยชน์มีกำไรมี กำไรเกิดขึ้นอยู่เสมอๆประกอบกับดาวอาทิตย์นั้นก็เป็นดาวอายุจึงถือได้ว่าเจ้าชะตาเป็นผู้ที่ มี อายุอยู่ในเกณฑ์สูงนะคะถือว่า อายุไม่ ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่ก็เรียกว่าอายุยืนดีนั่นเองดาวพุธเป็นดาวมูละเมื่อเป็นเจ้าเรือนมรณะเป็นเจ้าเรือนลาภะดาวพุธดวงนี้ในราศีจักรถือว่าได้ตำแหน่งเกษตรหรือตำแหน่งอุดส่วนในนวางได้ตำแหน่งกลางๆจึงถือได้ว่าเรื่องผลประโยชน์รายได้ต่างๆที่มาจากการทำงานมาจากมรดกถือว่าอยู่ในส่วนที่ดีมีส่วนที่ว่าคู่ครองจะมาช่วยสนับสนุนส่งเสริมแต่งงานแต่งการไปแล้วถือว่าได้เกิดความร่ำรวยดวงนี้จึงเหมาะกับการมีลูกและแต่งงานนั่นเองต่อไปเราไปดูดาวจรกันนะคะปีนี้เจ้าชะตาอายุย่างสามสิบสี่ทำให้มีดาวพุธเดินมาเป็นกาลกินีจรดาวพุธเดิมเคยอยู่ลาภะก็แปลว่าปีนี้เจ้าชะตาจะได้รับความเดือดร้อนเรื่องของทรัพย์สินเงินเงินทองทองมีรายจ่ายที่สูงมีเกณฑ์ที่จะ ได้ถูกธนาคารทวงถาม หรือมีเกณฑ์ที่จะมีทรัพย์สินไปอยู่ในส่วนของคำว่าจำนองจำนำนั่นเองดาวเสาร์เดิมเป็นอุตสาหะจรมาเป็นบริวารตอนนี้ดาวเสาร์ไปอยู่ที่พันธุดาวเสาร์มาจากคำว่ากระดุมพระถ้าเจ้าชะตา มีทรัพย์สินหรืออยากจะขายก็แปลว่าปีนี้มีเกณฑ์ที่เจ้าชะตาสามารถจะขายทรัพย์สินประเภทที่ดินหรือเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองของเจ้าชะตานั้นมีเกณฑ์ที่จะเป็นมีโอกาสถ้าเกิดว่าจะเอาบ้านเอาที่ดินไปค้ำประกันอะไรต่างๆก็มีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตาจะช่วยผ่อนคลายผ่อนเบาในเรื่องของหนี้สินลงได้ดาวราหูเดิมเป็นกาลกินีจรมาเป็นเดชตอนนี้จรไปอยู่ปุตตะเดิมดาวราหูดวงนี้อยู่ตรงคำว่าสหัชชะแปลว่าช่วงนี้ถ้าเจ้าชะตาติดต่อหรือเอ่อทำธุรกิจทำธุรกรรมเกี่ยวกับธนาคารติดต่อกับธนาคารเพื่อขอขอผ่อนชำระหนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเป็นเวลาที่จะเกิดความสะดวกสบายเกิดความคล่องดาวพฤหัสเมื่อจรไปอยู่ในเรือนปัตตนิปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเมื่อไปเจอดาวอังคารอย่างนี้ก็ให้อ่านได้ว่าเจ้าชะตานั้นมีเกณฑ์ที่จะได้เจรจาได้ต่อรองในเรื่องของคำว่า เอ่อ เรื่องของทรัพย์สินของเจ้าชะตา เรื่องเกี่ยวกับเครดิตของเจ้าชะตานั่นเองนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดถึงวันที่สิบสามพฤษภาอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่พอเลยวันที่สิบสามพฤษภาดาวพฤหัสจะจรไปอยู่ในเรือนมรณะ เดิมดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะ เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ก็ถือได้ว่าเจ้าชะตาอาจจะเสียชื่อเสียเครดิตหรือเรื่องเครดิตหรือเรื่องหนี้สินของเจ้าชะตานั้น ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ดวงตกนะคะ จะโชคดีขึ้นหลังเดือนมิถุนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นต้นไป ถึงจะถือว่าดวงดีขึ้นจะมี ความเจริญรุ่งเรืองขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้ผู้ใหญ่มาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ หรือมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้เจ้าชะตาเกิดความสำเร็จขึ้นนั่นเองนะคะค่ะ สำหรับดวงนี้ป้าเต้ขอดูเป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเจ้าของดวงนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งคนเก่าและคนใหม่ที่ช่วยสนับสนุนป้าเต้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเต้ทุกคลิปเลย ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ